หาคำตอบในช่วงท้ายรายการครับโยนเบรกคู่แรกศึกพลังหนุ่ม ยี่สิบเจ็ด มกราคมมวยล้างตาซ้ายมือทวีชัย ปวปรีชา ขวามือแจ็คเกียรตินิวัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน นี่เป็นมวยล้างตาชกกันไฟท์ที่สามนะครับไฟท์แรกแจ็คชนะไฟท์ที่สองทวีชัยชนะเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับทวีชัยล้างตาได้สำเร็จคราวนี้แจ็คขอล้างตาบ้างครับไฟท์ที่สามนี่คุณแชร์แม่แม่คนนี้ไม่ต้องล้างตาครับตาล้างลำบากตาตีเหลือเกินผู้จัดการของแจ็คเกียรตินิวัฒน์ ยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับแจ็คเกียรตินิวัฒน์ในปีนี้นะครับอายุยี่สิบเก้าแล้วแต่ว่าเป็นยี่สิบเก้ายังแจ๋วครับมวยรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นี่คุณน้ำอ้อยครับเมืองชนจิรพันธ์หัวหน้าคณะและผู้จัดการของกางเกงสีแดง กางเกงสีแดงทวีชัย วปรีชามวยเมืองจันทร์นะครับ อายุยี่สิบสาม นี่เป็นแชมเปี้ยนเข็มขัดสองเส้นด้วยกันทั้งคู่ครับนี่คุณทวัชชัยบ้านบึงเทรนเนอร์ของแจ็คเกียรตินิวัฒน์ จิ้มท้องมวยเงินแสนเข็มขัดสองเส้นทั้งคู่ บิดวางแข้งคืนทันทีครับขึ้นมานั้นผู้ชมให้ทวีชัยได้เปรียบสิบต่อเก้าเพราะหนุ่มแน่นกว่าครับ รูปร่างนี่พอฟัดพอเหวี่ยงกันแต่ว่าทวีชัยได้ลูกหนุ่มครับย่างเข้ายกที่สองแล้ว แจ็คฮุกโดนเขี่ยล่างทีไม่รุนแรง มวยคู่นี้อาวุธคล้ายกันนะครับ เข่าแน่นแล้วก็เตะดี ถีบหน้าขาสักทีหมุนไปเลย ขยับขยับเข้าไปหา ทวีชัยหนุ่มกว่าฮุกแล้วก็แทงฮุกมาเบิ้ลฮุกเลยครับวางแข้งปลายเท้าคืนทันทีแจ็คนั้นเตะเป็นแท่งนะครับซ้ายขวานี่เตะเป็นแท่งๆทีเดียวครับโดนแข้งทุกทีถ้าโดนเต็มๆเนี่ย หมดยกที่สอง ดูเหมือนเตะไม่สวยงามแต่ว่าแหมกันนั่นอย่าไปรับกันแล้วกันครับยกที่สามครับ หมดยกที่สองก็สถานการณ์พลิกกลับนะครับให้แจ็คกางเกงสีน้ำเงินได้เปรียบสิบเก้า เดินเหมือนเดิมครับไถนาแทงไม่เข้าแม่บ้านอยู่เมืองจันทร์ต้อง แม่ไปไถนาก็จะไปสู้จังหวัดอื่นได้ยังไงครับเมืองจันทร์ในเมืองทะเลไถนาไม่เก่ง เดิน วางแข้ง วางแข้งทีหนึ่ง แจ็คขึ้นไม่ทันครับ จิ้มท้องสักทีหนึ่งไม่แรงแจ็คล่อหลอกข้างล่าง วางแข้งปลายถ้าโดนแล้วเกือบไปแล้วครับไม่ยกไหล่นี่ก้านคอแน่นอนต้องระวังครับแจ็คนี่เตะเป็นแท่งจริงๆครับ ขึ้นแปลกๆซ้ายขวานี่เท่ากันด้วยนะครับวางอีกแล้วครับเป็นแท่งไหมครับดูสิครับ ทั้งแข้งทีเดียว ขยับเข้าไปหาแจ็คไม่เดินครับให้เด็กหนุ่มเดินเข้ามาหา ยื่นแยบแล้วก็เจาะยางสักทีไม่รุนแรง เขี่ยข้างล่างไม่แรงครับเตะลงโดนอีกแล้วโอ้โหลูกนี้นี่แหละครับ เต็มแข้งทีเดียวครับ ยื่นแยบรบกวนเอาไว้เล่นจังหวะแล้วครับแจ็คไม่เดินครับพิงเชือกครับมวยแก่ก็ยังว่าครับวางแข้ง ทวีชัยเตะไม่เข้าครับ โดนไหมโดนไหมเกือบไปแล้ว แต่ว่ายังเดินเหมือนเดิมครับชวนทะเลาะไปเรื่อยครับเชื่อว่าคนแก่แรงน้อยแหมแต่แจ็คนี่แกเหนียวแน่นนะครับ แก่ประเภทแก่ลายครามไม่ใช่ว่าแหมแก่กะโหลกกะลา เดินแหมฮุกไม่โดนวางแข้งปลายเท้าอีก เข้าไม่ถึงครับเตะไปปลายเท้าหมดครับดูครับปลายเท้าโดนดึงออกมาหมด ดูพอดึงปั๊บก็ปลายเท้ามั่งไม่ถึงบ้างครับเราเอาแล้วครับนี่เดินที่แจ็คคืน แจ็คมีโต้มีบังมีโต้มีบัง ถีบเอาไว้ ทวีชัยเดินแทง แจ็คเอาแล้วครับต้องถอยเหมือนกันครับ ถีบเอาไว้เดินช้าๆหน่อยน้อง เดินเร็วพี่เหนื่อยโอ้โหดอกนี้แน่นครับโอ้โหแอนไปเลยครับแจ็คโดนเอาแล้วครับทวีชัยเดินแล้วเร็วขึ้นแล้วเอาแล้วครับเจาะยางด้วย มวยบางทีถอยมากๆนี่คู่ต่อสู้ต้องเตะเจาะยางครับให้ก้าวขาไม่ออกไปเลยเอาแล้วฮุกวางแข้งคืนแข้ง ปลายเท้าไม่โดนเอาแล้วครับปลายยกทวีชัยดีครับแทง หนุ่มกว่าครับ นี่ครับจิ้มจิ้มอีกทีนึงต่อยทั้งไหล่ทีเดียวครับไม่โดนก็เสียวแล้ว เดินแล้วครับโชว์ลูกแข็งแรงแล้ว แหมโชว์ลูกแข็งแรงนี่อนาคตสดใสกว่าครับแจ็คทำวางแข้งแจ็คโครงโอ้ยคืนไม่ทันคืนไม่ทันซะแล้วแจ็ค อย่างว่าครับมวยแก่นี่พอปะทะมากๆทะเลาะมากๆยุบได้นะครับหมดยกที่สาม แม่ปลายยกนี่ทวีชัยส่อแววอนาคตดีเลยครับจิ้มท้องเขี่ยล่าง เจาะยาง ยกบางเอาไว้ หมดยกที่สามครับสถานการณ์พลิกกลับครับทวีชัยเป็นรองสิบเก้ากลายเป็นได้เปรียบ สามสอง ครับชมกันต่อ โชว์ลูกหนุ่มให้เห็นในปลายยกที่สามครับผู้ชมเชื่อว่าอนาคตดีกว่าแน่ เดินแล้วครับ เดิน ทวีชัยจิ้มท้อง ขยับยึกยักไม่เข้า ไม่เข้า ถีบจิ้มอื้อหือ โอ้ยคู่นี้เป็นไฟที่สามครับแพ้ชนะกันคนละครั้ง แจ็คไม่ถอยมากแล้วครับถอยมากเด็กได้ใจ วางแข้งไม่เข้า อือหือถักแทงแล้วแจ็คจิ้มท้องเอ้าแล้วครับแลกเข่ากันแล้ว แจ็คไม่ถอยครับถอยแล้วไอ้น้องมันได้ใจแทงวางแข้งคืนได้ไหมคืนได้ไหมแหมคืนไม่ได้แต่ว่าสะบัดเขาล้มไปเสียรูปไปแล้ว คู่ขี้ครับมวยคู่นี้แทงแหมแทงไม่เข้าครับ ทวีชัยจะเอาคืนจะคืนไม่ถึงโดนฮุกสองดอก ขยับวางแข้งไม่เข้าอีก โดนสิครับเอาแล้วครับ ได้ล่างเสียบนได้บนเสียล่างอื้อหือแทงคล่อมไปนิดเดียวนั่นเองเกือบโดนของแหลมแล้ว เจาะยางอีกโอ้โหแจ็คเริ่มเน้นอาวุธครับยกนี้ โอ้โหถอยเอาแล้วครับโดนฮุกซ้ายทีเอาแล้วครับฮุกขวาอีกทีหนึ่ง เอาประคาทิ้งแทงอีกทีหนึ่งมาเป็นชุดเหมือนกันทวีชัยวางแข้ง แหมคู่นี้ถึงอาวุธจริงๆครับ ชกกันจนรู้ทางอาวุธกันแล้วครับแทงแทงคืนเอาแล้วครับวางแข้งโต้แข้งดูครับแจ็คซ้ายขวาที่เท่ากันนะครับ อือหือถามว่าถนัดข้างไหนซ้ายหรือขวาต้องกลับไปถามแม่ ตัวเองจำไม่ได้แล้วมันเหมือนกันหมด วางแข้งดูครับแจ็คยืนง่ายๆเตะง่ายๆซ้ายขวาเท่ากันคืนมาแล้วจับให้นั่นเอาแล้วครับเคลียร์แม่ทวีชัยไม่เน้นครับโดนคืนมาอีกแล้ว เขาเหลือขาเดียวแล้วไม่เน้นอื จังหวะยกนี้จังหวะของทวีชัยเนี่ยคล่อมคล่อมครับขาดนิดเกินหน่อยอยู่เรื่อยครับ อาวุธเลยออกไม่เนื้อ ยกสามปลายยกดีดียกนี้นี่ทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยเข้าดูครับดูแจ็คเข้ากว่า อื ทวีชัยชนตลอดครับไม่รู้ละผมหนุ่มกว่าคุณสักอย่างเกือบแล้วกรรมการ เดินปลายยกแล้วใกล้จะหมดยกที่สี่แล้ววางแข้งเอาแล้วครับตรงนี้เข้าครับเข้าที่โอ้ยเข้าที่คืนมาเหมือนกัน คืนไว้วางซ้ายไม่โดนโดนสิครับตรงนี้ ไม่เข้าเท่าไหร่ดอกนี้ ปลายยกแล้วครับหยับวางซ้ายคืนคืน เอาแล้วครับ แจ็คงอนแง่นหน่อยแต่ว่าเนื้อครับแล้วก็พิงเชือกเซก็ติดเชือกครับพอหนักเป็นเบา แม่ดูสิครับแจ็คหลุดไปแล้วทวีชัยเอาคืนไม่ได้ครับดู แทงสักทีหนึ่งเอาแล้วครับโดนคืนแข้งขวา วางแข้งคืนแข้งโอ้ยก้านคอ อือหือโชคยังดีครับเททิ้งได้ อือหือเกือบไปแล้วครับก้านคอ ขยับเข้าไปหาวางแข้งไม่เข้าอีกคืนแข้งเอาแล้วครับต่างคนต่างคืนคืนมาอีกว่าแจ็คยกนี้ชกได้เหนียวแน่นจริงๆครับ ยกสี่แจ็คชกได้เหนียวครับหมดยกที่สี่ ดูครับยกสี่แจ็คดีกว่าครับจากเป็นรอง สามสอง กลายเป็นเสมอแจ็คเมื่อหมดยกสี่เดินแทงคืนแข้งลูกนี้อีกดอกครับเกือบก้านคอนะครับ ยังดียกไหล่บังซะได้นะครับดูนะครับ นี่ครับอือแล้วก็เททิ้ง โอ้โหลูกนี้เป็นการทุ่มที่หนักหน่วงมาก หมดยกที่สี่ครับเสมอแจ็คชิงดำครับชิงดำแบบกางเกงน้ำเงินได้เปรียบนิดหน่อยครับ ดูครับว่าเป็นยังไงครับ ว่าแจ็คจากเป็นรองสามยกอันนี้ยกสี่ออกมาสวยงามครับชิงดำเป็นต่อเลยครับ ทวีชัยเอาครับต้องปัดถีบแล้วต้องปัดปลายเท้าอีกโดนต้องระวังสืบเท้าต้องให้ถึงครับไปเตะปลายเท้านี่ไม่ค่อยได้แต้มครับถีบรบกวนเอาไว้แจ็ค แยบวางแข้งแจ็คคืน โอ้โหดึงหน้าลงไปได้ ยังเจ้ากันอยู่ วางแข้งเอาละครับโดนทิ้งคืนแข้งมาเจ้ากันไป เจ้ากันอยู่ครับตอนนี้แทง แจ็ควางแข้งคืนไหมคืนไหมเขี่ยล่างแทงแทงแม่แต่ไม่เนื้อเอาให้ดีเอาให้ดีขาเดียวแล้วไม่ได้อีกแม่ทวีชัย เอาละครับแจ็คเริ่มคุม แทงไม่เข้าไม่มานี้ไม่ได้แต้มไม่ได้แต้มยังไม่ได้แต้มยังเจ้ากันอยู่ แหมข้างล่างคุณเอื้อพอโลเดินสายไปสายมาธรรมดานั่งอยู่บนมุมประตูคนนี้ลงมานั่งดูครับที่ป้องปากนั่นแหละครับวางแข้งไม่เข้า เอาละครับทีหนึ่งซ้ายเข้า ทวีชัยยังไม่เข้าคืนดึงหลบไปได้มวยชิงดำครับยกบังเอาไว้ต่างคนต่างคุมครับยังเจ้ากันอยู่ครับตรงนี้จิ้มท้องสวย วางแข้งคืนไม่โดนเอาละครับทวีชัยได้กำไรนิดหนึ่งแล้ว วางแข้งไม่แหมปลายเท้าไม่ได้ครับ ยังคู่ขี้กันอยู่นะครับตรงนี้ดูไม่ออกแล้วนะครับตอนนี้ยังเจ้ากันอยู่ วางแข้งวางแข้งเป็นปลายเท้าวางแข้งคืนแข้ง เอาละครับก็ยังเจ้ากันอยู่ครับ เอาละครับ ชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับขณะนี้ยังเจ้ากันอยู่ครับโบกไปโบกมาครับกองเชียร์นั้นโบกมือต่างคนต่างโบกวางแข้งสวยคืนแข้ง แจ็คเตะลมไม่โดนแหมดูครับยังปราบปลายต่างคนต่างเกรงเลยครับอาวุธเลยไม่เนื้อครับต่างคนต่างเกรง ชี้ไปชี้มาครับเดี๋ยวชี้แดงเดี๋ยวชี้น้ำเงินแล้วผู้ชมบนล็อก โบกมือหลอกวันว่าไปครับอ้าวโดนเขี่ยล่างเสียรูปไปหนึ่งทีแล้วแจ็ค แหมแต่ชายโครง โดนจับแล้วเขี่ยล่างลงไปแล้ว อย่าล้มนะครับล้มบ่อยไม่ดีครับมวยชิงดำ แทงเอาแล้วครับเขี่ยข้างล่าง คู่ขี้ครับมวยคู่นี้ ต่างคนต่างเกรงครับผลีผลามไม่ได้แล้ว อย่ายุกยักยุกยักล่อหลอก ยังครับผลีผลามไม่ได้ครับโดนดอกสองดอกนี้แพ้ได้ยกบังเอาไว้ไม่ได้อะไร มวยชิงดำ วางแข้งเอาครับเขี่ยข้างล่าง แจ็คหมุนวนออกมา แม่มวยคู่นี้ ดูลำบากแล้วนะครับตอนนี้ต่างคนต่างเกรงวางแข้งแจ็คว่าไงยังไม่ได้ครับเขี่ยข้างล่างแจ็คโดนไถเขี่ยล่างเอาอีกแล้วแจ็คปะโทชิงดำอย่าไปล้มอย่างนี้เสียนะครับเสียแล้วนะครับ อย่าไปล้ม เดินแทงไม่เข้า เอาละครับทวีชัยไม่ค่อยเดินแล้วครับทำเขาล้มได้สองทีหมดยก ออกทางไหนครับ มาแจ็คไปล้มสองทีครับ อืมมวยชิงดำนี่อย่าไปล้มให้หมดสภาพนะครับ แดงเลยครับเรียบร้อยเลยครับ ล้มสองทีครับแจ็ค แพ้พอล้มแท้ๆครับแพ้โดนครับทีแรกโดนลูกนี้ครับ ก้นกบแทบหัก นี่ทีหนึ่งแล้วครับล้มแบบหมดสภาพนักศึกษา ดูอีกทีครับโดนลูกนี้ครับ เหมือนเดิมครับ หมดสภาพนักศึกษาเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับ